Yo what's up สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมก็วันนี้มาอยู่กับผมกับเกม Roblox มัน Anime X Ranger X กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ครับ เราจะมารีวิวตัวละครจาก เอ่อด่านใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับผมนี่ อ่ะโอเค ซึ่งผมไม่รู้จักนะตัวนี้นะครับ แต่รู้แค่ว่ามาจากเรื่องคิริโตะหรือว่า เรื่อง Sword Art Online เอ้ยใช่ไหมว่าถ้าผมพูดผิดก็ขอโทษทุกคนแล้วกันนะ ช่วงนี้คืออนิเมะเนี่ยผมไม่ค่อยตามเท่าไหร่นะนะครับ ตามแต่แนวรัก comedy อ่ะโอเค วิธีหา ครับเราต้องมาทำการแบบกดล็อก story ให้หมดกันนะ เนี่ยกดล็อก story ให้หมดแล้วมันจะอยู่ตรงนี้ทุกคนเนี่ยมันจะอยู่ในนี้นะครับ ซึ่ง rate นะก็อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนี่ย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  นะครับอ่า เนี่ย rate ห้าเปอร์เซ็นต์นะวิธีหาอ่ะนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่า บอกข้อมูลแล้วก็สิ่งที่ผมปั้นกันนะอ่ะนะครับ ในนี้นะผมจะใช้เป็น buff ปีกหรือ buff ศูนย์จุดห้า นะครับผม damage ที่ผมจะปั้นนะ ที่จะรีวิวในคลิปนี้ก็จะเป็น เอส สอง ครับ cooldown เอ้ยเอ่อนี่นะ damage นะ damage เป็น เอส สอง ครับ cooldown เป็น เอส สอง เลือดเป็น เอส สอง ครับระยะเป็น เอส สอง ครับ speed เนี่ย สาม เอส นะครับอ่า นะอ่ะ เรามาดูอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้เสกได้กี่ตัวครับเสกได้ทั้งหมดสองตัว นะครับผมอ่าเสกได้สองตัวนะ นะครับผม ระยะค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะสามสิบกว่าเลยนะครับผม อ่ะโอเค เรามาดู passive กันดีกว่า นะครับ อันนี้ผมใช้พี่กู้เกินของเราไปอีกแล้วนะครับผม อ่ะโอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าก็ จะสร้างจะสร้างความเสียหาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อระยะก็คือง่ายๆยิ่งอยู่ไกล ตัวนี้ยิ่งอยู่ไกล damage ยิ่งแรง นะครับผมอ่ะ cooldown นะครับ และสลับอาวุธมันจะมีโหมดสลับอาวุธเดี๋ยวอันนี้จะอธิบายให้ทีหลัง นะครับผมอ่ะ เออโหมดสลับอาวุธนะครับ จะลบ แปดสิบเอ็ด และลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโหมดไรเฟิลใน โหมดไรเฟิลนะจะโอกาสเพิ่มบวกติด critical หนึ่งร้อย แล้วก็บวกพลังเวท เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า นี่ ครับผม อืมเนาะ อืมนะฮะแล้วก็ลด ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในลดในโหมดไรเฟิลนะฮะ ไม่รู้ว่าลดอะไรน่าจะ cooldown นะครับ แล้วก็พลังเวทนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลบพลังเวทอีกห้าสิบ มันจะมีสองโหมดก็คือโหมดไรเฟิลกับโหมดปกติแหละผมว่า นะครับ เปลี่ยนใช้ไปโหมดไรเฟิลนะครับ เป็นระยะเวลา สิบห้า วินะ พลังเวทนะจะลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และการโจมตีทั้งหมดนะจะกลายเป็นเจาะ เจาะเกราะเจาะเจาะศัตรูผมจะพูดผมผมพูดเอาง่ายๆก็น่าจะเป็นเจาะเกราะนะครับผมมา cooldown สี่สิบนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับ passive เจ้าตัวนี้คือ ถ้าพูดแบบคร่าวๆถ้าเป็นโหมดไรเฟิล บวก damage เวทคิ อันนี้มันเอลสู อาร์ วี หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออแต่เอลแต่แต่เอลสูแต่ อาร์ วี มันไม่เจาะมันมันไม่มีพลังเวทนะนะครับเออแล้วก็เจาะ เจาะเออคู่ต่อเออศัตรูด้วยนะครับผมอุ้ย เฮ้ยตัวนี้แบบน่าสนใจมากนะครับผมโอเคครับก็เพื่อไม่ปาทุยเพื่อเป็นการไม่พูดมากให้มันเปลืองน้ำลายไปเจอกันในเกมกันเลยครับผมไปผมตัดมาในเกมเลยนะฮะโอเค อัดยังไง <laughs> รีบพูดซะด้วยอ่ะโอเคเรามาอยู่ในเกมละมาทุกคนเพื่อความไม่เสียเวลาดีกว่า นะครับผมว่า ขั้นแรกเลือดขั้นแรกมานะเลือด แปดพัน นะครับ damage หกพันนะ cooldown สองจุดหนึ่ง นะฮะ ระยะ สามสิบหกจุดหนึ่ง นะระยะถือว่ากว้างนะผมว่าเหมาะกับมือ ไม่มันเหมาะกับมือใหม่ โอ้อุ้ยแหลกครับแหลกแหลก เออ speed ที่สามเอ้ย สองจุดสาม นะช้าเลยนะ up ขั้นแรก สองพันหกร้อย นะฮะ เลือดกลายเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ damage เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ นะฮะ cooldown สองจุดสอง ครับระยะที่ สามสิบหกจุดหนึ่ง นะ speed ที่ สองจุดสาม ครับผม อ่าแป๊บนึงนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งขั้นต่อไปครับ สี่พัน นะ สี่พันห้าสิบ แล้วก็เป็น หมื่นแปดพัน ครับ damage สองหมื่นแปดพัน เอ้ยสอง สองเอ้ยไม่ใช่ดิ หมื่นแปดพัน ครับ damage หมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะฮะ อ่าแล้วก็ cooldown ที่ สองจุดสี่ ครับระยะที่ สามสิบเก้าจุดสาม นะ speed ที่ สองจุดสี่ ขั้นต่อไป ห้าพันห้าร้อย เอ้ย ห้าพันหนึ่งร้อย ขั้นนี้ครับเลือกกลายเป็น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ นะฮะ damage เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ cooldown ที่ สองจุดสี่ ครับผมและที่ สามสิบเก้าจุดเก้า นะ speed ที่ สองจุดสองจุดสี่ เหมือนเดิมขั้นต่อไป หกพันเจ็ดร้อย นะ อ่าแป๊บนึงนะทุกคน มันเดี๋ยวมันจะเข้าบ้านนะครับ กลัวเหลือเกินนะ เอ้ย โอเค ผมกลัวมันจะตีบ้านแตกก่อนนะ อ่ะ ขั้นนี้ครับเลือกกลายเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน ครับ damage สอง สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะ cooldown ที่ สองจุดเจ็ด ครับระยะที่ ห้าสิบเก้า ครับแล้วก็ speed ที่ สองจุดหก อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูท่าโจมตีใหม่ก่อนอยากเห็นอยากเห็นอู้ ระยะห้าสิบเก้านะ คือถือว่ากว้างไหมกว้างเลยนะเออถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ แต่ถ้าเทียบกับเอโตะมันยังไม่ได้ครึ่งเอโตะนะ นี่โอ้เป็นการยิง sniper นะผมอ่ะ ขั้นต่อไปนะขั้นต่อไป เจ็ดพัน นะ อ่าเป็นขั้นเวล max ด้วย อันนึงขายก่อน ปึ๊บ ขั้นนี้ครับเลือกกันเป็น สี่หมื่นห้าพัน นะครับผม damage ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ cooldown อยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะระยะเหมือนเดิมครับ ห้าสิบเก้า แล้วก็ speed ที่ สองจุดหก อ่ะ คันนี้คันนี้จะมี skill ให้กดด้วยนะครับผมนี่ อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง นะครับมันจะเป็นโหมดไรเฟิลนี่ครับดูโอ้นี่ครับผม อ่า ดูครับดูดูดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นอะไรเห็นอะไรการเปลี่ยนแปลงไหมนี่ คือมันจะใช้เป็นปืนอ่ะทุกคนผมไม่รู้ว่ามันต่างยังไงนะ มี cooldown ด้วยนะฮะ ถ้าเราอยากกลับโหมดเดิมก็เปลี่ยนเป็นโหมดเดิมนะ นะค ถ้าแบบสมมุติว่าเราอยากกลับโหมดเดิมนะครับผมเราก็เปลี่ยนเป็นโหมดเดิมนะ นะครับ เปลี่ยนเป็นโหมดเดิมได้ นี่เห็นไหมโหมดนี้ครับ คือเนี่ยเห็นไหม นี่ อันนี้ cooldown มันจะช้านะครับผมเห็นไหมเมื่อกี้เห็นหรือเปล่าเนี่ย cooldown มันจะช้าครับผมอ่า แต่เรื่องระยะนี่ด่านถ้าเอามาเล่นด่านอย่างนี้ชิลเลยนะตัวนี้ นี่นี่เห็นไหมเออเมื่อกี้มันมีโผล่ด้วยนะนี่นี่เห็นไหมครับ อันนี้แบบเวลาฆ่าศัตรูได้ไหมมันมันจะทำเหมือนเหมือนเหมือนเก็บ stack อะฮะ อันนี้เป็นโหมดแบบไรเฟิลนะครับ นี่เป็นไง เป็นไงครับเป็นไง สุดนะสุดนะ สุดจัดประหลัดบอกประหลัดยังไม่ได้ออกจ้า ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวนี้นะอ่ะ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็เป็นตัวที่ดีนะครับ ก็ มันตัวมันเก่งแต่ว่ายังไม่มีคอนเทนต์ให้เล่นหรอกตอนนี้ นะครับผมอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ด้วย แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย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  บ๊ายบาย